เพราะกรรมไปเยอะแยะแล้ว กรรมใครเป็นคนทำอ่ะ เออเราไม่คิดมันก็ไม่ทำจบ
ถ้ามองให้เป็นวาระของกรรมสัมพันธ์คนสองคนมาเจอกันด้วยเวลาอันหนึ่งจบก็จบไป
บวชมาทั้งสองคนแล้วแต่คนละวัด
จบปัญหาคู่รักนะฮะก็น่าจะเข้าใจแต่ว่ามีคำถามส่งมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับต่อเนื่องกันเรื่องของวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับคือมีเรื่องแบบนี้มาเป็นเรื่องจริงนะฮะแม่บอกลูกว่าเป็นอรหันต์ของลูก
ไม่คิดมาก เออ
ขณะถูกคนล้อมจะทำร้ายลูกโทรศัพท์กลับไปหาแม่ฮะแล้วแม่ก็บอกลูกว่าให้ระวังแต่ว่าลูกเนี่ยกลัวมากนะครับก็เลยโทรไปหาคุณแม่บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นคือโทรไปเหมือนกับขอที่พึ่งเป็นกำลังใจให้กับตัวเองแม่ก็เลยพูดออกไปไม่รู้พูดด้วยสมาธิฌานหรือญาณอะไรหรือเปล่าหรือพูดไปเพราะปากหนักนะฮะแม่พูด ไปทางปลายสายโทรศัพท์ของลูกบอกว่า ระวังตัวนะ เดี๋ยวจะถูกยิงตาย แล้วต่อมาลูกก็ตายจริงๆถูกยิงตายจริงๆ
แล้วไง
เขาก็เลยเนี่ยเขียนมาแบงค์ๆไว้อย่างเงี้ยผมก็เลยถามแทนเลยก็แล้วกันวาจา
ไม่น่าหรอก
หรือว่าคำพูดของคุณแม่เนี่ย
ไม่ใช่หรอกเพราะแม่
มันใช่แบบนี้ไหม
อืมไม่ใช่
ที่บอกว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
แม่อาจจะคิดไปเองก็ได้ลูกตายไปแล้วก็เลยมานั่งนึกเสียใจว่าเออไม่น่าพูดคำนั้นคนมันจะตายไม่พูดก็ตาย ความตายคนมันไม่ใช่อยู่ที่คำพูดมันอยู่ที่การกระทำของบุคคล คนจะตายไม่ว่ายังไงก็ตายไม่จำเป็นต้องพูดหรอก จบ อย่าคิดมาก
มีคำถามนะครับยังไม่ไปเรื่องของสุขภาพกับ มโนสาเร่นะฮะแต่ว่ามีคำถามมาว่าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หลวงปู่จะไปแสดงธรรมที่บริษัทดอกบัวคู่หรือเปล่าจะได้เตรียมตัวก่อน
เออ
ท่านมีโอกาส
เห็นเขาก็ ฝ่ายนู้นเขาก็ท้ามาเหมือนกันนะเห็นเขาบอกว่าจะหาคนมาซักให้ ให้จนไปเลย เออพอเขาท้ามานี่อาตมาจะไม่ไปก็จะขายขี้หน้าเสียเชิงชายชาญ
รับคำท้าใช่ไหมฮะ
รับ
อ่างั้นเจอกัน ยี่สิบ พฤษภาคมสวนหลวงรเก้านะครับหน้าประตูทาง
เออ ไม่เห็นจะอะไรกันมากมายนักหนา
ฮะ พระรุ่นใหม่ที่เปิดจอง
เขาบอกเขาบอกเขาจะหาคนมาซักให้จนกระทั่งจนมุมตอบไม่ได้เลยล่ะ เออ ไม่เป็นไรอาตมา
แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันที่
กูตอบไม่ได้กูก็บอกตอบไม่ได้ไม่เห็นต้องไปอะไรเพราะกูไม่รู้ไม่มีอะไร อ้าว มึงเห็นกูมีมาดเหรอ กูคนไม่มีมาดอยู่แล้วไม่มีอะไรไม่ได้อะไรกูไม่เหลืออะไรกูตายแน่ๆไม่จะไปอะไรจะไปต้องเปลี่ยนรักษาหน้ารักษาตามีเครดิตมึงกูเป็นคนไม่มีมาดไม่มีเครดิตกูไม่มีอะไร เออตอบไม่ได้ก็บอกตอบไม่ได้โง่ก็บอกโง่ จะไปต้องไปวางมาดอวดฉลาดจะไปอะไรมากมายนักหนาเราไม่ใช่ผู้พิเศษ ไม่ใช่รู้หมดทุกเรื่องยังไม่ได้เป็นพระสัพพัญญูไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าจะไปกลัวอะไร ไม่ว่า
งั้นเช้าดอกบัวคู่
อ่าเดี๋ยวเจอกันตัวต่อตัวไม่มีลุม
บ่ายยังไปที่ บ่ายยังไปที่โรงพยาบาลทหารเรือไหมฮะ
ฮะ
บ่ายต่อที่โรงพยาบาลทหารเรือด้วย
ไป ตามไปด้วยเลยสองที่
ครับ มีคำถามมานะครับบอกว่าพระรุ่นใหม่ที่เปิดจองโดยกำหนดให้มีเนื้อทองเงินนาคของหลวงปู่อยากจะให้ช่วยแจ้งราคาเช่าหน่อย จะได้จัดงบให้เหมาะสม
ยังนึกไม่ออก ยังนึกไม่ออก ราคายังนึกไม่ออก ยังยังเดี๋ยวถามสวรรค์ฟ้าดินก่อนตอนนี้ยังนึกไม่ออกจบ
ปุจฉาต่อเลยนะครับจะได้ดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับ เคยประสบอุบัติเหตุรถชนแขนหักขาหักมานะครับแล้วตอนนี้ทานยากระดูกเบอร์สี่สิบแปดอยู่เป็นประจำ จะต้องทานคู่กับยาอื่นๆร่วมด้วยหรือเปล่า
ยากระดูกเนี่ยมันจะมีแคลเซียมก็ กินได้ในระดับหนึ่งอย่ากินประจำจนกระทั่งมัน มันเยอะแยะไปเพราะร่างกายเราได้แคลเซียมมาจากอาหารจากเครื่องดื่มอย่างเช่นนมอย่างนี้เยอะแยะ ไม่จำเป็นต้องกินยาจนกลายเป็นอาหาร แต่ถ้ามันมันมันเป็นโรคกระดูกผุกระดูกพรุนอย่างเงี้ยไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ควรจะต้องกิน กินด้วยเหตุผลของความจำเป็นไม่ใช่กินเพราะว่าอยากกิน มันไม่เหมือนกับพวกน้ำยาปรับธาตุหรือพวกพวกอะไรอะเอนไซม์บำรุงตับพวกนี้มันกินได้มันไม่ได้เสียหาย
เอนไซม์
มันไม่มีพิษอะไรต่อร่างกาย น้ำยาปรับธาตุวันนี้มีคน คนท้องแก่ ท้องแล้วก็ดันเป็นเบาหวานแล้วเบาหวานขึ้นสามสี่ร้อย แล้วก็หมอเขาก็กลัวว่าลูกออกมาแล้วตาจะบอด แล้วก็ไม่รู้ใครไปแนะนำให้กินในน้ำยาปรับธาตุ กินจนกระทั่งไปวัดแล้วเบาหวานไม่มีเหลือเลยหายหมด วันนี้มันก็เลยมาขอบคุณ แล้วก็จะมาถามว่าจะออกลูกได้เมื่อไหร่ กูก็เลยลุกขึ้นเดินหนีเลยยายสุนันทาก็บอกเดี๋ยวที่ให้บอกเขาก่อนที่มันจะออกลูกยังไงออกให้ปลอดภัยยัง มึงมึงบอกเองแล้วกันแต่เขาก็หันมาขอให้หนูว่าปลอดภัยนะ เออหลวงแม่หลวงแม่ก็จัดการเสร็จ ไม่รู้เลยให้น้ำยาปรับธาตุกินแล้วมันไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกาย พวกเป็นเบาหวานความดันหัวใจไขมันอุดตันเนี่ย เอ่อคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยกินได้ไม่เสียหาย คนท้องแก่กินแล้วยังมีสุขภาพดี ปกติน้ำตาลเนี่ยเขาไม่ให้เกิดขึ้นในเวลาท้อง คนท้องเนี่ยไม่ให้มีน้ำตาลมากสูงขนาดนี้เนี่ยมันเป็นอันตรายต่อต่อเด็กในท้อง แล้วยาอะไรกินเข้าไปเขาก็ต้องคิดมากเพราะว่ามันจะไประคายเคืองต่อท้องต่อเด็กในท้อง นี่มันก็ไม่รู้ใครเอายาเอาน้ำยาปรับธาตุให้กินกินทุกวันอ่ะเช้าขวดเย็นขวดเช้าขวดเย็นขวด เดือนหนึ่งหรือสองอาทิตย์เนี่ย ไปแล้วตรวจแล้วก็น้ำตาลลดเป็นปกติ เขาก็เลยมาขอบคุณ นี่ก็ ยาบางอย่าง มันเป็นผัก กินได้ไม่เสียหายแต่ยาบางอย่างมันเป็นยากินเฉพาะจำเป็นที่จะกิน จบ
มีปุจฉาเหมือนกันแต่ว่าท่านนี้ไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับ เป็นคุณตาอายุเจ็ดสิบแปดปีแต่ว่ามีแผลลึกต้องล้างแผลอยู่เกือบสิบปีแล้วครับ ก็เมตตาหลวงปู่ช่วยชี้แนะ
ไม่ ไม่น่าใช่นะถ้าไม่เป็นเบาหวานมันน่าจะหายเร็วละมันต้องอยู่ว่าเป็นแผลส่วนไหน
จะรักษายังไงจะทานยาอย่างไร
ที่จริงแผลเนี่ยแค่ล้างให้สะอาดแล้ว อย่าไปทาอะไรที่มันระคายเคืองเวลาล้างก็ใช้น้ำ น้ำสะอาดน้ำเกลือก็ได้น้ำเกลือที่เขาใช้ ให้ ให้น้ำเกลือที่ให้ร่างกาย อันนั้นน่ะล้างแผลได้ดีเพราะว่าเนื้อเยื่อมันจะไม่ถูกทำลาย เนื้อเยื่ออ่อนๆมันจะไม่ถูกทำลายล้างสะอาดแล้วก็ ซับให้แห้งด้วยสำลีหรือผ้าที่มันสะอาด แล้วก็เอาน้ำผึ้งอ่ะน้ำผึ้งแท้ชโลมให้ทั่วแล้วก็ปิดปากแผลเอาไว้ น้ำผึ้งแท้เนี่ยมันจะรักษาเนื้อไม่ให้เน่าต่อไปแล้วจะช่วยให้เนื้อเกิดขึ้นได้ดีแล้วก็เป็น เป็นยาปฏิชีวนะอ่อนๆด้วย นะโดยเฉพาะพวกแผลเบาหวานแผลเน่าเปื่อยผุพองเนี่ยใช้น้ำผึ้งแท้ๆเนี่ยทาดีมาก แล้วก็เมื่อวานเมื่อวันซืนหรือยังไงมีหมอ หมอจากโรงพยาบาลเนี่ยนครปฐมมาหาเป็นงูสวัสด์ ก็กินยามา หลายปีแล้วมันไม่หายสักทีแล้วอากาศร้อนมันก็จะพุขึ้น หลวงปู่ก็เลยแนะนำให้ไปเอา น้ำแข็ง น้ำแข็งยูนิคน้ำแข็งสะอาดสะอาด เอาล้างที่แผลใช้น้ำแข็งทา ทาที่เริมหรืองูสวัสด์เนี่ย ทาจนกระทั่งน้ำแข็งมันละลายแล้วรู้สึกว่าแผลมันเย็นแล้วก็ซับ ให้แห้ง เสร็จแล้วก็ใช้ ใช้ขี้ผึ้งเทพโอสถหรือไม่ก็น้ำมันมนต์ทา เห็นเมื่อวานมาบอกว่าแผลแห้งแล้ว ทาอยู่สองสามวันแล้วแผลแห้งไม่งั้นมันก็จะพุยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ยพวกนี้มันจะชอบมาก เชื้อไวรัสเนี่ยมันไม่ชอบอากาศเย็น มันจะเจริญเติบโตได้ดีในอากาศร้อนยิ่งโรคเท้าปากเปื่อยเท้าเปื่อยเนี่ยใช้น้ำแข็ง แช่น้ำแข็งบอกเอาไว้เลยใช้ได้ทุกขนาดทุกคนทุกเพศทุกวัย จบ
ครับ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
มีอาการก้มเงยแล้วก็เวียนศีรษะแต่ว่าบ้านไม่หมุน แต่ว่าตัวเองอ่ะจะหมุน คุณหมอบอกว่าเป็นอาการของลมในหูไม่เท่ากัน ปรึกษาท่านหลวงปู่ว่าจะรักษายังไง
มันมีหลายอย่างนะลมสาเหตุอย่างวันนี้ก็มีคนไข้ คือลมอยู่ดีๆ เวียนศีรษะคนเดียวกันนี่หรือเปล่าไม่รู้หลวงปู่ก็เลยให้กินยาขับลม แล้วก็โรคอายุมากๆหกสิบขึ้นห้าสิบหกสิบขึ้นเนี่ยบางคนห้าสิบขึ้นก็เป็นแล้วเขาเรียกว่าลมขึ้นเบื้องบน ลมมันตีขึ้นเบื้องบนเป็นแค่ขณะหนึ่งขณะหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่เป็นตลอดกาลแต่คนเป็นแล้วไม่เข้าใจก็จะตกใจ เขาก็ให้กินยาขับลม ยาหอมเทพโอสถหรือไม่ก็ยาขับลมมีเนี่ยไปกินครั้งละห้าเม็ดเช้าเย็นก็จะดีขึ้นแล้วเช้าๆก็ดื่มน้ำขิง น้ำขิงกับงาป่นหรือไม่ก็ถั่วลิสงคั่ว ก็จะช่วยได้ จบ
ครับมีปุจฉาเรื่องของ
วิสัชนา
อาการเส้นคอไหล่ตึงมากนะครับคือตอนนี้กินยาแก้อักเสบแล้วก็คลายเส้นของหลวงปู่อยู่นะครับแล้วก็มีเวลาก็ไปให้หมอนวด นะครับจับเส้นดึงเส้นที่คอแล้วก็ไหล่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับแต่มันมีอาการที่เขาเรียกกันว่าลมขึ้นเบื้องสูง คือเป็นอาการที่ลมขึ้นเบื้องสูงอยู่ดีๆมันก็เป็น มันเป็นยังไงครับแล้วก็
เครียด สาเหตุของลมขึ้นเบื้องสูงมันเกิดจากความเครียด
มึนหัวด้วย
เออ ถ้าไม่เครียดและระบบหายใจดีถูกต้องเนี่ยปราณในร่างกายเลือดลมเดินสะดวกเนี่ยมันไม่มีปัญหา
แก้ยังไง
เอ่อวิธีแก้ก็คืออย่าเครียด แล้วก็หายใจแบบอักษรสวรรค์คือหายใจเข้าลึกๆกว้างลึกเต็มรู้หายใจออกเบายาวหมดรู้ สักสิบกว่าครั้งก็จะดีขึ้นแล้ว จบ
ครับ มี ลูกศิษย์ท่านหลวงปู่ฝากถามถึงเรื่องของสุขภาพท่านหลวงปู่ด้วย
สุดท้ายแล้วนะ วิสัชนาว่า
ตาข้างซ้าย ของท่านหลวงปู่ตอนนี้มีอาการเป็นอย่างไร แล้วก็สุขภาพของหลวงปู่ตอนนี้เป็นอย่างไรเพราะว่าเห็นโหมงานหนักมาก
มันก็ยังใช้งานได้ก็จะซ่อมจานพระถึงสองหมื่นกว่าองค์ ก็ทุกวันนี้ก็วันหนึ่งห้าร้อยองค์บ้างสามร้อยองค์บ้างแล้วแต่มีเวลาก็จานตอนดึกๆหรือไม่ก็ตื่นมาตอนตีสามตีสี่ ก็ต้องจานให้ได้วันหนึ่งอย่างน้อยสามร้อยองค์ห้าร้อยองค์ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไม่ทันวันที่จะต้องประสาทโลหิตคือวันแม่ เราต้องแช่เลือด ประสาทโลหิตไว้อีก อีกอย่างน้อยจนกว่าพระจะเสร็จ จองเนี่ยไม่ได้วันนี้หรอกนะใครที่จองพระนะรอพระเสร็จแล้วค่อยได้ ดีไม่ดีก็ต่างคนต่างไปก่อนนั่นแหละ เออไม่ไม่ไม่ได้หลวงปู่ไม่ได้ทำส่งเดช ทำทำแล้วต้องทำให้ดี
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายที่ใช้วิชาภาษาโลหิต จบ
อันนี้จากผม อย่าเพิ่งไปเก็บมัน หมอนัดไปหาหมอก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวลานมันเขาจะปิด
เดี๋ยวราคาตก
เออเดี๋ยวราคาตก
ไม่รู้คำถามนี้นะครับจะเป็นเพราะความเครียดอย่างที่ท่านหลวงปู่พูดไปเมื่อสักครู่หรือเปล่า นะครับบอกว่า คือท่านที่ปุจฉามาเนี่ยบอกว่าเวลามาวัดเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นวัดอ้อน้อยแต่ไม่ได้เขียนบอก มาเจอสิ่งสกปรกตัวเองก็เก็บบ้างทำอะไรนู่นนี่นั่นเพื่อวัดบ้างเข้าห้องน้ำห้องน้ำสกปรกนะครับก็ไปล้างห้องน้ำบ้างจิตใจก็ไม่ค่อยหงุดหงิดเวลาอยู่ในวัดแต่พอกลับไปบ้านถึงที่บ้าน น่าจะเจอคนในบ้านนั่นแหละ ทำให้มันสกปรก นะครับทิ้งของส่งเดชไม่รับผิดชอบในการกระทำต้องตามเก็บกวาดถูซักล้างรวมถึงขี้หมาด้วย ก็เลยมองแบบนี้ว่า ทำความสะอาดที่บ้านเนี่ย ก็ให้ทำใจซะ
คนโง่
เหมือนกับทำที่วัด
อืมนั่นแหละ
จิตจะได้ไม่หงุดหงิดคิดอย่างนี้ถูกไหม
นั่นแหละฉลาด อืม อย่าทำวัดให้มันกลายเป็นเวท อย่าทำบ้านให้กลายเป็นเวททำบ้านให้กลายเป็นวัดทำวัดให้กลายเป็นวัดเวทก็คือสถานที่รวมแห่งความสกปรก เพราะฉะนั้นเราทำที่วัดอย่างไรก็กลับไปทำที่บ้านอย่างนั้นก็ไม่เสียหายเอามึงทิ้งกูเก็บมึงทิ้งกูเก็บเพราะกูเก็บกูได้บุญ คิดอย่างนี้ก็สบายใจ ไม่เห็นจะต้องไปอะไรมากมาย เดี๋ยวมันก็อายไปเองไม่อายเราก็ละอาไปเอง <laughs> มันต้องมีสักคนหนึ่งแหละที่ไม่อายก็ต้องละอา <laughs> อ้าวละอาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เลิกเก็บพอเลิกเก็บมึงก็ต้องนอนอยู่กับขยะก็เรื่องของมึงก็กูละอาแล้วไงกูก็เรื่องของมึงก็ตัวมึง กูว่าห้องกูสะอาดพอแล้วเรื่องของมึงกินข้าวมึงไม่ล้างก็เรื่องของมึงก็นี่เขาเรียกละอาไปเองแต่ก่อนจะถึงคำว่าละอาไปเองต้องทำให้มันอายไปเองซะก่อน ทำมันมันไม่ทำกูทำกูไม่สนใจหรอกใครจะทำไม่ทำกูทำเห็นทำเห็นทำ ไม่หนักๆเข้ามึงไม่ละอายกูละอาก็เอออย่างนั้นก็ปล่อย ปล่อยให้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมึงทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็เรื่องของมึงเองแหละ มันจะอะไรกันนักหนาไม่ต้องไปคิดมาก ถ้าคิดมากแล้วมันก็จะต้องมีเรื่องมากเนี่ยในเรื่องอย่างเงี้ยไม่ควรต้องคิดมากเพราะคิดมากแล้วมันจะทำให้เกิดเรื่องมาก เรื่องในครอบครัวหลายเรื่องที่ต้องคิดมากๆเช่นต้องวางแผนใช้เงินอย่างไรต้องวางแผนอนาคตลูกครอบครัวอย่างไรจะทำการค้าทำการขายลงทุนต้องคิดมากแต่ไอ้เรื่องชีวิตเรื่องอารมณ์เรื่องสภาวะที่อยู่รอบๆตัวเรา อย่าไปคิดมากเพราะคิดมากกับเรื่องคนแล้วมันจะเกิดเรื่องมาก เวลาคิดก็ต้องรู้จักคิด เรื่องควรคิดก็คิดไอ้ที่ไม่ควรคิดก็อย่าคิด เพราะคิดเป็นเนี่ยมันจึงไม่มีเรื่องคิดแต่ถ้าคิดไม่เป็นเนี่ยเรื่องคิดมันจะเกิดขึ้นมากมายและสุดท้ายก็ปวดหัวคิด อ้าว อย่าไปคิดมาก
ฝาครอบต้องลง
อย่าคิดมาก
เครียด
เอออย่าคิดมากลูก มันหล่นมาแล้ว เออ อย่างเงี้ยคิดมากก็ต้องมานั่งนึกเอ้ยทำไมมันจะมาเป็นเฉพาะตัวกูวะ อะไรตัวมันไม่เป็น
แล้วถ้าคิดมากก็จะเครียดด้วย
ก็อย่าไปคิดมากเออคิดมากแล้วเดี๋ยวมันเครียด
เครียดแบบเครียดแค้นอ่ะใครลอบวางหรือเปล่านะฮะ
เพราะงั้นเรื่องกับคนเนี่ยพยายามคิดให้น้อย เพราะถ้าคิดมากแล้วเรื่องมากไม่จบสิ้น
แต่ไม่รู้ปุจฉานี้ ท่านหลวงปู่จะต้องวิสัชนาหรือเปล่า
ว่า
เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องที่คิดมากไปหรือเปล่า เมื่อสักครู่นี้ถามไปเรื่องของหมาหมาก็มีหมามาอีกบอกว่าการกำจัดเห็บให้ลูกสุนัขเป็นบาปเป็นกรรมหรือเปล่าจะทำยังไงดีอันนี้คิดมากไปไหมฮะ
ทำไมมึงไม่ถามเห็บถามหมาว่ามาถามอะไรกับพระว่ากูไม่ได้มากำจัดเห็บพระนี่
จบ
เออ
<laughs> ผมจบให้
พระไม่มีเห็บไม่มีหมัดก็ลองถามมันดูมันชอบในกำจัดไหม เอาถ้าถามหมาหมามันตอบได้หมาบอกว่าไง หมาบอกว่าไง อ่าหมานี่
หลงกลผมไม่ตอบอะไรเนี่ยผมนั่งฟังอยู่นะว่าใครจะตอบ
หมานี่ อ้าวแล้วถามเห็บเห็บมันจะว่าไงอ่ะเห็บจะชอบในกำจัดไหม
นานๆตอบครั้ง
อ่าทั้งเห็บทั้งหมานี่พร้อมเสร็จ มันไม่ควรจะต้องมีคำตอบแล้วคิดเองด้วยสามัญสำนึกก็รู้ว่ามีใครในโลกอยากให้ใครกำจัดตัวเองหรอก ไม่ว่าจะสัตว์หรือมนุษย์มันมีลักษณะคล้ายคลึงกันมันอยากมีสิทธิอยู่ในโลกใบนี้เท่าเทียมกับสัตว์ชนิดอื่นๆเหมือนกัน ทีนี้วิธีอยู่ของมันมันอาจจะเอาเปรียบเบียดเบียนทำร้ายทำลายอันนั้นก็เป็นวิถีชีวิตของกรรมส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมาชดใช้มันจะต้องชดใช้ หมาบางตัวมันอยู่ได้โดยวิธีการกำจัดด้วยตัวมันเองเช่นเวลามันร้อนมันกระโดดลงน้ำเวลามีเห็บมีหมัดมันก็ลงไปแช่น้ำหรือไม่กับเกาเขย่า อะไรก็ว่าไป มันหาวิธีของมันได้ ไอ้หมาบางตัวนี่มันไม่มีวิธีการอะไรมันเอาแต่นอนเกาแล้วก็ซุกไปเรื่อยนี่ อันนั้นก็เป็นกรรมของมันสังเกตไหมว่าหมาบางตัวนี่มันฉลาดมันรู้จักวิธีการที่จะอยู่รอดไอ้หมาบางตัวเรามันโง่บรมเลยมันบัดซบมาก หมาบัดซบ มันอยู่ไม่ได้คือหมามันไม่คิดมาก
แต่นี้คงต้องคิดครับเพราะว่าปุจฉานี้น่าจะทิ้งท้ายได้ดีนะครับหลังจากที่ออกจากวัดวันนี้ไปวันอาทิตย์ถ้ากลับไปยังที่ทำงานเนี่ยจะไปบอกไปสอนลูกน้องที่อยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองอย่างไรให้มีความซื่อสัตย์มีความสุจริตแล้วก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง หลวงปู่น่าจะโยงเข้ากับโลกปัจจุบันได้อย่างดีที่สุด
ว่า
ก็ปัจจุบันปัญหาคอร์รัปชันปัญหาการไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่นน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ที่วันนี้ทุกคนต้องแก้ก่อน
โอ้ยมันก็ไม่ได้เป็นปัจจุบันอย่างเดียวนะมันก็เป็นมันเนิ่นนานแล้วยืดยาวแล้ว ก็บอกแล้วว่าหลวงปู่คุยกับไอ้พวกผู้รับเหมาทำถนนเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาล็อกสเปคไว้ให้ต้องซ่อม ถามว่าเพราะอะไร ก็เวลาไปประมูลงานใครจะประมูลได้ก็แล้วแต่สามสิบ ร้อยหนึ่งก็สามสิบบาท บางที่ก็สามสิบห้า ต้องจ่าย ไอ้เหล็กจากห้าหุนก็ลดเหลือสองหุน อย่างนี้ต้องซ่อมไหมล่ะเพราะไม่มีใครประมูลงานแล้วอยากขาดทุน พออยากขาดทุน ก็ไม่อยากประมูลอยู่แล้วเขาก็อยากได้กำไรเพราะเมื่อทำแล้วมันไม่มีกำไรก็ต้องหาวิธีมาลดปริมาณและลดปริมาณแล้วใครเป็นคนใครเป็นคนตรวจรับงานก็ไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ดังนั้นถ้าทำงานสิบกิโลครบมันก็ต้องย้อนกลับมาซ่อมตามตรวจไป ถ้าไม่อย่างนี้มันก็เบิกเงินไม่ได้ เบิกเงินไม่ได้เพราะอะไรก็สร้างแล้วมันก็ต้องมีงบซ่อมถูกไหมล่ะ เหมือนกับทางเหนือว่าทำไมไฟมันไหม้ไม่รู้จักหยุด ก็มันมีงบดับไฟ เอาจริงที่เรื่องจริงเลยคนเหนือเจ้าหน้าที่มาเล่าให้ฟังมันมีงบดับไฟจังหวัดหนึ่งห้าสิบล้านยี่สิบห้าล้าน แล้วถ้ามันไม่มีไฟมันจะใช้งบได้ไหม ถ้าไฟไม่ลุกไฟไม่ติดมันจะเอาตังค์ที่ไหนมันจะมาเบิกงบได้ไหมมันก็ต้องหางบจุดไฟ <laughs> มันก็เอา มึง หลวงปู่ ให้เขาหาคนมาช่วยทำงานในโรงงาน เขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครมาหรอกครับถามทำไมมันรับจ้างจุดไฟ วันหนึ่งห้าร้อยถ้าสูงสูงลึกๆก็เจ็ดร้อย พันหนึ่ง เพราะมันไม่งั้นมันก็ไม่มีงบมันก็เบิกงบไม่ได้ถ้าไฟไม่ลุก มันก็ต้องมีไฟลุกมันจึงจะเบิกงบได้เหมือนกัน ถ้ามันไม่ตั้งงบซ่อม ถนนเนี่ยมันอยู่ได้เป็นสิบปีอ่ะ บอกว่าให้มันหนักขนาดไหนโอ้แผ่นดินไทยมันไม่ได้ยุบขนาดนั้นถึงขนาดว่ารถหนักวิ่งแล้วยุบพังถนนไม่ได้พังเพราะว่ารถหนักวิ่งแต่ถนนพังเพราะว่าคนทำให้พัง คนมันทำไว้เผื่อพังเพราะพังแล้วมันจะได้เบิกงบซ่อม นี่เป็นธรรมชาติห้ามตัดนะต้องออกด้วย นี่เรื่องจริงแล้วที่ไหนบ้างไม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลองชี้หน้ามาให้เห็นหน่อยละถนนเส้นไหนว่าไม่ต้องจ่ายเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องจ่ายเปอร์เซ็นต์ มันเริ่มต้นจ่ายตั้งแต่ประมูลแล้ว ถ้าอยากจะประมูลได้ก็ต้องจ่ายก่อนล่วงหน้าและไอ้เงินนี่ยังไม่ได้งานด้วยนะถ้ารู้ว่าได้ต้องจ่ายเลย นี่คือความเป็นจริงลูกไม่งั้นมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเมืองไทยเราจะไปแก้แล้วถามว่ารัฐบาลชุดไหนทุกชุด ทุกชุดมันมีด้วยกันทุกชุดชุดไหนมันจะมากกว่าหรือว่าน้อยกว่ากันเท่านั้นเอง อ้าวบางชุดก็สำนึกดีหน่อยก็ยี่สิบห้าเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาตั้งแต่สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าขยับมาสามสิบเดี๋ยวนี้ขยับไปสามสิบห้าเขาบอกว่าน้ำมันแพง ค่าแรงแพง เออเพราะงั้นเวลาไปตรวจงานก็ต้องไปน้ำมันใช่ไหมล่ะพอไปน้ำมันก็ต้องพาลูกน้องไปด้วยก็ค่าแรงก็แพงด้วยก็ต้องขึ้นเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในถนนเมืองไทยทำหัวปีก็ซ่อมปลายปี ทำปลายปีก็ซ่อมหัวปีมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะมันมีงบตามตูดมาถนนเส้นไหนถ้าสร้างแล้วไม่มีงบซ่อม เขาจะไม่ให้สร้าง เขาจะต้องตั้งงบตามตูดไปเลยว่าเอาสร้างแล้วต้องซ่อม แล้วซ่อมเร็วไหมไม่เร็วสามเดือนก็ได้ซ่อมแล้ว <laughs> เรื่องจริงสามเดือนหกเดือนก็ได้ซ่อมแล้วถนนเมืองไทยไม่ต้องรอสามปีห้าปี นี่คือความเป็นจริงยิ่งถนนในกรอกในซอกในซอยแต่แป๊บเดียวเดี๋ยวได้ซ่อมนะอ้าวมึงมาอีกแล้วเหรอเออของเก่ามึงยังไม่จ่ายเงินกูเลยนี่มึงมาอีกแล้วเนี่ย นี่ความเป็นจริงของเมืองไทยเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย มันยากที่จะไปพูดถึงกระบวนการและองค์กรอื่นๆที่มันจะไปแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงถ้ากลับใดที่มนุษย์ยังไม่มีสำนึกกันนะ คนที่จะไปอยู่เป็นผู้บริหารบ้านเมืองไม่มีสำนึกไร้ความรับผิดชอบ คุณธรรมจริยธรรม ไม่กตัญญูต่อแผ่นดินเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ได้มาเท่าไหร่ก็ทิ้ง แล้วมันก็รวยกันเป็นบ้านๆไปแล้วพวกนี้มัน มันรอดที่ไหนอ่ะหลวงปู่เห็นในผู้รับเหมาเมื่อไม่นานมานี้เป็นสส ก็ลูกชายก็โดนรถชนตายไอ้ตัวเองก็ตายก่อนหน้านั้นเป็นมะเร็งตายไอ้กินถนนกินแกลบไอ้กินดินกินหินเนี่ยนะ มันไม่ใช่ตายดีหรอกนะ นักการเมืองใหญ่ๆเลยล่ะ เออมันไม่ตายดีหรอก พอเป็นมะเร็งเข้าก็โดนรถชนซ้ำเข้าไปอีกเลยตาย ไอ้ลูก ไอ้สมบัติที่กอบโกยมาก็ขาย ในนั้นกรรมมันตามให้เห็นชัดถ้าจะคิดก็มองเห็นชัดเลยทำถนนเส้นไหนไม่กี่เดือนก็ได้ซ่อม ลาดยางตรงไหนก็เดี๋ยวก็ซ่อมเดี๋ยวก็ซ่อมเดี๋ยวก็ซ่อม ยิ่งตอนนี้นะโอ้โหงบซ่อมถนนทำถนนนี่เบิกบานเลยล่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวตรงนั้นมันลุกตรงนี้มันหล่นตรงนั้นมันแตกตรงนั้นมันร้าวน้ำท่วมท่วมไม่ท่วมกูก็ซ่อมละ เออ เนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ คนทำอาชีพก่อสร้างขับรถสิบล้อขายหินขายทรายตอนนี้รวย เพราะรัฐบาลมีเงินตั้งเป็นแสนล้านในการที่จะซ่อมบำรุงและทำสาธารณูปโภคถนนหนทาง โอ้เยอะแยะมากมายลำบาก คนไทยก็ยังจนไปอีกอะสามเดือนหกเดือนที่เขาบอกว่าของจะถูกอะนานรอไปเถอะ <laughs> จบ
ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปสอนหรอกก็เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนก็แล้วกัน
ใช่
ทำดีให้เห็นก่อน มีจิตสำนึกสาธารณะก็พอ
คือ คือ เราต้องสอนลูกเราด้วยทำดีเป็นต้นแบบให้ลูกหลานเราดูด้วยอย่าไปทำชั่วให้ลูกหลานเราเห็นเพราะมันจะจำเราไปแล้วสุดท้ายมันก็จะทำตามเราได้เป็น แล้วเรากลายเป็นคนที่เพาะเนื้อเนื้อเชื้อชั่วเอาไว้ในแผ่นดินไม่จบสิ้น จบ
มีปุจฉาสุดท้ายในคำถามมโนสาเร่คือคำถามที่ถามได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องเห็บหมาเรื่องหมัดหมานะฮะถามได้หมดนะครับ
อืม
ปิดท้ายตรงนี้น่าจะโดนใจ ใครหลายๆคนบอกว่าตอนนี้ตัวเองยังเป็นหนี้อยู่ มีหนี้ท่วมหัวเลยนะครับแต่ว่า
อืม
อยากจะทำบุญกับท่านหลวงปู่
ไม่ต้องเลย
เพื่อจะให้หลวงปู่ได้สบายใจ
ไม่ต้องเลย
ทำยังไง
ไม่ต้องเลย
ครับ
ฉันยกพระเนี่ยคนเขาจะมาทำบุญ ล้านหนึ่งล้านสอง ตอนหน้านั้นเขาก็มาบ่นเรื่องธุรกิจธุรกรรมโดนโกง เอ่อไปก่อสร้างก็โดนเรียกเปอร์เซ็นต์ ต้องไปกู้เขามาเพื่อจะไปจ่าย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ หมดไปสี่ห้าสิบล้าน ต้องดอกที่เท่าไหร่กำไรก็ไม่เหลือทุนก็หายกำไรก็หด ของก็ไม่มีจะมาทำเงินก็ไม่มีจะมาซื้อของน้ำมันก็ไม่มีจะเติมรถลูกน้องก็ไม่มีจะกิน แต่เขามีศรัทธาเห็นเรายกพระอยากจะมาทำจะเอาทองเอาเครื่องประดับไปขายบอกมึงเอาไปขาย จนแล้วไม่ต้องใส่ แต่ตังค์ที่ได้ให้ไปลงทุน ยังไม่ต้องมาทำบุญ หลวงปู่ไม่ชอบเอาเงินของใครที่เขาลำบาก เพราะกูมีปัญญากูมีสมอง สองขากูยังแข็งแรงสองมือกูยังทำได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขุดมันที่จะไปขุดมันเนี่ยไม่ใช่อะไร เพราะว่ารับปากโรงเรียนแถวบางเลนเขาไว้เขาส่งรูปมาให้ดูน้ำท่วมมิดหลังคา ทุกอย่างมิดหลังคาหมด แต่รัฐบาลให้งบมาแสนหนึ่ง ไม่รู้มันมาถึงเขาว่าแสนหนึ่งแต่มาเมื่อไหร่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ถึงเขาว่าแสนแสนนึงมันทำอะไรได้ ซ่อมห้องน้ำซ่อมคอมพิวเตอร์ห้องคอมพิวเตอร์ซ่อมนั่งไอห้องเรียนซ่อมชั้นเรียนซ่อมโต๊ะเก้าอี้ซ่อมสนามเด็กเล่นซ่อมสนามฟุตบอลแสนหนึ่ง เขาก็เลยบอกว่าจะเปิดเทอมแล้ว อุปกรณ์การเรียนก็ยังไม่ครบ ก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวจะไปทอดผ้าป่าให้เขาสักแสนห้าหรือสองแสนก็เลยจะไปหาสตางค์เดี๋ยวจะไปขุดมัน ขุดมันขาย เอาตังค์ไปเจไปทำผ้าป่า ให้กับโรงเรียน แล้วก็ เด็กนักเรียนอาหารกลางวันก็โดนตัดงบ เออ อะไรมันจะอาจจะคัดขัดสนขนาดนี้ เขาบอกว่าภาครัฐหรือว่าเอ่ออบตอบจเอาข้าวมาให้ก็ ประมาณว่ามันจะเป็นฝุ่นอยู่แล้วเพราะเขียนข้างกระสอบว่า เอ่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย แต่มันจะเป็นฝุ่นอยู่แล้วข้าวอ่ะ ผมเก็บไว้นานแล้วนะ เออกี่เดือนแล้วล่ะน้ำท่วมเนี่ย เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
เอาเป็นว่าทำบุญเมื่อพร้อมก็แล้วกัน
เอออย่า
แต่ว่าทำดีให้ถึงพร้อมไว้ตลอดเวลาน่าจะเป็นทุนได้อย่างดีที่สุดนะครับ
ไม่ต้องแล้วลูกเอาให้สบายผ่อนคลายเอาตัว ไม่ต้องลำบากไม่ต้องกู้หนี้ยืมสิน เอาตังค์มาทำบุญไปใช้หนี้ซะก่อนใช้หนี้ใช้หนี้เก่าใช้หนี้ใหม่อย่าให้เราต้องเบียดเบียดเบียน ฝืดเคืองในการดำรงชีวิต ทำบุญต้องสบายสบาย หลวงปู่ไม่เป็นสุขหรอกลูกถ้ารู้ว่ารับเงินลูกหลานคนนั้นคนนี้แล้วเขาเป็นผู้หนี้ยืมสินมา ผู้ทำใจไม่ได้ผู้ทำใจเหมือน บางสำนักเขาไม่ได้ให้ผ่อนส่งเงินก็ทำไม่ได้ ทำใจไม่ได้ บุญมันผ่อนกันไม่ได้เพราะจิตหนึ่งขณะเป็น